วางแผนจะไปรับแมวที่มหาสารคาม มาถึงแล้วจอดรถติดไฟแดงหน้ามอเก้าเห็นป้ายอะไรแวบๆเลยหันไปมอง เขาเขียนไว้ว่างานหอการค้าแฟร์เทศกาลอาหารและบอลลูนนานาชาติก็รีบเลี้ยวรถมุ่งหน้าไปเสริมไทยคอมเพล็กซ์เลย ระหว่างทางเดินไปหาน้องหมูเด้ง ดันไปสะดุดตาร้านหนึ่งรีบเข้าไปดูกำลังหิวอยู่พอดีอยากกินอะไรแซ่บๆ นั่นเลยยำหอยนางรม ป้ายเด่นสีแดงสะดุดตามากร้านอาหมวยเฮงๆ จัดมาเลยไม่รอช้าเริ่มด้วยยำหอยนางรมทรงเครื่องหอยไทยตัวใหญ่ๆไม่เมือกไม่คาว แล้วก่อนจะยำล้างน้ำเปล่าทุกรอบโคเรโคเรเสร็จแล้วก็หอมเจียวจุกๆ อือหือ ยืนดูไปเราก็แบบว่ากลืนน้ำลายไป มาที่ร้านทั้งทีจะกินอย่างเดียวไม่ได้ก็ต่อด้วยยำแซลมอนเรามันก็สาว taste ดีอะเนาะก็ต้องกินเป็นน้ำยำสูตรน้ำปลาร้าบอกเลยว่าเมนูนี้สายแซ่บไม่ควรพลาดหรือว่าจะเป็นแซลมอนจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ดยังยังไปต่อกันอีกกับกุ้งแช่น้ำปลากุ้งตัวใหญ่ๆน้ำจิ้มรสเด็ดมากับหอมเจียวจุกๆแล้วตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะใช้เป็นมะนาวที่พี่เขาคั้นเองด้วยยังมีอีกไม่ว่าจะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วหรือม่อนดองซีอิ๊วตัวยำแซ่บก็มีราคากล่องละ ยี่สิบห้า บาทสี่แถมสายแซ่บน้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ดสดๆแนะนำเลยร้านอาหมวยเฮงๆร้านอยู่โซนทางจะไปดูบอลลูนออกมาจากห้างเสริมไทยเดินไปซ้ายมือสุดงานจัดที่หน้าห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามงานเขามีแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกแปดนี้เท่านั้น